สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามช่องวิโรจน์ พาเพลินเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่างโรจน์ทุกคนทุกท่านเมื่อสมองสุบอนนะครับเด้อ ครับพบพ้อกันมื้อนี้กะพามาชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนายามแลงเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นทุ่งนาของอาสีนะครับเด้อ เออช่างโรจน์กลับมาจากอำเภอบ้านม่วงกะ คือจังเห็นนี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นได้ว่าจ้างรถเกี่ยวมาเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วป้าดโธ่ โธ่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  คู่มือนี่จังแม่นทันสมัยเนาะพี่น้องเนาะ กาลเวลาก็ เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยเนาะครับเนาะ อันนี้เพิ่นก็เกี่ยว เอ่อมือเดียวครับ วันเดียวเสร็จเลย อ่า ที่หน้าเขาวานเพิ่น นี่เพิ่นวานก่อนช่างโรจน์ดำประมาณเดือนหนึ่งครับ เพิ่นก็ได้เกี่ยวก่อนโอ้น้ำยังยังอยู่เลยครับ โอ้ ปีนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดีครับ คุณนะ อ่า ยังเต็มไหนาอยู่เลยครับ คุณนะ โอ้ บาดนี้แล้วช่างโรจน์สิมาหาปลาขอนครับบาดเนี่ย <laughs> จักสิมีบ่มีล่ะครับ <laughs> เออไม่ต้องหลงเหลือแม้เนาะครับเนาะ ต้องหลงเหลืออยู่ละอืม โอ้ รวดเร็วทันใจ ปานเสกเอาครับพี่น้องโอ้ยนี่แหละเนาะเพิ่นว่า อ่า อำนาจของเงินตานี่วานใส่หญ้าหญ้ากระต่าย อ่าวานใส่ให้ก็เป็นข้าวโอ้ยเนาะ นี่นะครับ ยุคสมัยแห่งเงินคำเนาะพี่น้องเนาะอีหยังก็เอาเงินใส่เงิน บอกว่าสิเกี่ยวเข่าวดำนาก็ใส่เงินเอา อ่าเกี่ยวเข่าวก็จ้าง รถมาเกี่ยวซึมซ้ำซึมซ้ำซึมซ้ำไหลออกมาเป็นเม็ดเละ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 เลย เฟืองกับกองอ้อยอลงที่พื้นนี่แหละครับ อืม เดี๋ยวช่างโรจน์สิพามาเบิ่งของช่างโรจน์ที่อยู่ติดกันเนาะครับเนาะบาดนี้ นี่ครับของช่างโรจน์กะ ยังไม่สุกเลยนี่ครับ กำลัง ออกห่วงครับ กำลังออกห่วงย้ายลักมองอย่างสี่แหละครับ นี่ครับโอ้ งามงามงามครับปีนี้ โอ้ยเนาะ นี่ครับ ผลงานการแสดงของ ช่างโรจน์และแม่ใหญ่สอนพร้อมทีมงานลูกหลานครับ พากันวานพากันดำ นี่เป็นดำเอาทั้งหมดครับ อันนี้เป็นข้าวนาดำครับผม ดำหลังเอาสีประมาณเดือนหนึ่งครับ ของเอาสีฝั่งนี้เพิ่นวานก่อน อ่า เพิ่นวานตั้งแต่ สงกรานต์แล้วเนาะ สงกรานต์แล้วมีนาเมษา อ่าพฤษภาเพิ่นก็ยาวเลยครับ อ่าไถมือหนึ่ง วานมือหนึ่ง เรียบร้อยเลยเราก็ได้ นี่ครับ ของเพิ่นเกี่ยวไปแล้ว เหลือแต่ของช่างโลดครับบัดนี้ ช่างโลดกะ โอ้ยกะสิค่อยเกี่ยวเอานี่แหละครับพี่น้อง สิบ่มีไง บ่ได้เอารถเกี่ยวคือเพิ่นหรอกครับ สิค่อยเกี่ยวเอานี่แหละช่างโลดก็ได้โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งห่วงเขาครับ เป็นผลงานที่ น่าพึงพอใจมากเลยครับผมห่วงเขาโอ้ย งามคักขนาดครับปุ่นนะ อ่อนอวยช่วยอยู่อืม นี่ครับ กำลังอันนี้เนาะ เป็นว่าใหญ่หลักมองเนาะ ผู้เฒ่าเป็นพาว่าเขากำลังใหญ่หลักมองว่าสั่น ห่วยใหญ่หลักมองจังไดเนาะบัดนี้สนอกฟังรถก็บ่เข้าใจ <laughs> ก็คิดว่าคงสิเอิ้นไปตามสถานการณ์หรือว่ารูปร่างลักษณะของหลักมองเนาะ มองนี่ก็คือตะข่ายเด้อพี่น้องเด้อ ภาษาอีสานเรียกมองภาษากลางเรียกตะข่าย ไปใส่ไปใส่มองเพราะว่า ก็คือไปใส่ตะข่ายแหละครับ ใส่ตะข่ายในน้ำนะ มองกันว่า อันนี้อธิบาย ให้ เอฟ ซี ภาคกลาง ได้พอรู้เนาะครับเนาะ อืม แต่ว่าส่วนมากอะภาคอีสานเพิ่นก็เพิ่นก็สิฮู้หมดอยู่ดอกเนาะครับเนาะ โอ้พุ่นนะครับ ให้นี่ก็ ปาดโถ เป็นกอเป็นกออยู่ อืม โอ้ย น้ำกับพอดีครับห้วย นกอีหยังน้อครับบาดนี่ เบิ่ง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 ครับพามาเบิ่ง นกอีหยังนี่พุ่นน่ะ อู้ ตัวบักไงเลยครับบาดนี่ ฮึ ปาดโถนกอินทรีครับผม อู้นกอินทรีหยังมา อันนั้นอยู่ที่บาทนี่ ปาดโถ โอ้ยตกใจเหมือนช่างโลดก็ได้ <laughs> บัดได้แท้ <laughs> นกอินทรีที่เป็นวาวนี่ครับ <laughs> ลักเพิ่นล่ม <laughs> ลักเพิ่นล่มเอาเสียบลักไหม ลักเพิ่นล่มอ่านี่ครับนกอินทรี อ่า เอามาไว้ถ้าไล่กาไล่นกครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้ อ่านี่ครับ <laughs> นกอินทรี โอ้ ครับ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 ผมโอ้ยประทับใจครับประทับใจ และ พอใจร้ายครับผม เป็นเขาออกห่วงแบบนี้โอ้ย โอ้สุดตะหน่อยโพดพี่น้องเลย ปีหน้าเนี่ยว่าสิดำมาเมดอยู่ดอก อืม นี่แหละครับ เป็นความที่แบบว่า ช่างโรจน์มีความภาคภูมิใจ ในผลงานที่เจ้าของทำนะ บุ้ย <laughs> เว้าเต็มปากเลยว่าเจ้าของทำเพราะว่า <laughs> ส่วนมากก็มีแต่แม่ใหญ่สอนนะครับกับลูกหลานเอ็ด ช่างโรจน์กับป้าเอ็ดการเอ็ดงานทางนอกช่วงนั้นก็ได้อืม ช่วงเอ็ดบ้านบ่าวนิพนธ์เนาะช่วงนั้นผมไปเอ็ดงานบ้านบ่าวนิพนธ์ กะแม่ใหญ่สอนกับดำกับหลาน โลกาแล้วก็ดำกับหลานท็อปหลานเปียว ส่วนทางนี้ยังบอกห่วงนะครับเด้อตัวนี้เป็นเข่ากอขอครับผม ส่วนทางนี้เป็นเข่าดอครับผม นี่ครับ เข่าดอเพิ่นก็สิออกไว้แน่ อายุราวๆประมาณสามเดือน อุ้ยผมละว่ามันเข้าเดียวครับผม นี่ครับผ่านไปเร็วมาก โอ้ยเดือนหนึ่งสองเดือน เพราะว่าสามเดือนน่ะเร็วอีหลีครับ ผมละรู้สึกแต่ว่าหุ้ยดำบางเดือนบางหัน ฝนก็หากะเล็งตกบางหัน เมื่อกี้อาทิตย์เอง บ้านนี้เพราะว่าออกห่วงเพราะว่า โอ้นี่ครับ อืม ออกรวงเขียวนี่ครับ เพราะว่าตอนนี้ มันยังอ่อนเนาะครับเนาะ รวงก็เป็นรวงสีเขียว นี่ครับ น่าจะอีกสัก เดือนหนึ่งนะครับเนาะ ตามหลังเอาสีไปเดือนหนึ่ง อ่านับ เริ่มจากเอาสีเกียวมือนี้นะครับเนาะนับจากมือนี้ไปอีกเดือนหนึ่ง อ่าคง ต้องสุกแล้วก็ได้เกี่ยวครับผม นี่ครับ เดี๋ยวบัดนี้สิพาไปเบิ่งเข่าที่เพิ่นใส่ไว้ในกระสอบเนาะครับเนาะ อ่าเข่าเอาสีที่เพิ่นเกี่ยวแล้วเรียบร้อยเพิ่นสีออกมาคือรถเกี่ยวกันนวดออกมาเป็นเข่าเปลือกครับผม เพิ่นก็มาเทใส่กระสอบไว้ให้เดี๋ยวช่างโรจน์สิพาไปเบิ่งครับ โอ้นี่ครับเพิ่นเกี่ยวได้ ผลผลิตที่ได้กา ได้ข้าวเปลือกจำนวนร้อยกว่ากระสอบครับผม นี่ครับ โอ้ อันนี้ที่เหลือจากอ่าเพิ่นขนไปไว้ในบ้านแล้วครับผม เพราะว่าอันนี้ก็ อ่ามันเหลือรถเนาะ เหลือรถหกล้อครับผมจ้างรถหกล้อมาแก่ไปพร้อมครับ บรรทุกไปแล้วร้อยปลายบ่เท่า บรรทุกไปแล้วประมาณร้อยสิบสอบเนาะ เหลือรถหกล้อไปกะ เหลืออยู่นี่สิบเก้ากระสอบครับผม โอ้แสดงว่าผลผลิตเพิ่นได้หลายอีหลีครับ เขาคุณยายเหรอเขาเอาสีเพิ่น เขาหน้าเอาสีก็ได้ ผลผลิตโอ้เป็นที่น่าพอใจครับผมพุ่นนะ ปาดเถอะ คลิปนี้ก็ขออำลาพระจากพี่น้องสักนี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวของหน้าช่างโรจน์เกี่ยวย่ำใดเดี๋ยวช่างโรจน์สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิได้ซ้ำเอาสีบ่เนาะเนาะ <laughs> โอ้คักคักคักพุ่นนะมีแต่สอบเต็มเต็มตึงๆโอ้ยแต่สะอ่อนผลผลิตเนาะครับเนาะ โอ้คัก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  อืม ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อขอบคุณ ทุกๆคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยดีมาตลอดสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ